พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือ ให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์ คือให้เว้นจากการล่วงประเวณี สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2023 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้คือ การทำอย่างไรเพื่อให้ทุกอย่างที่ทำก็เพื่อพระสิริของพระเจ้า คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ โดยการทำทุกสิ่งเหมือนกับว่าท่านทำเพื่อพระเยซูและพูดคุยสนทนากับพระองค์ ในขณะที่เราทำ พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะทำสิ่งใด จงทุ่มเททำอย่างสุดใจเหมือนทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เพื่อมนุษย์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 23 นี่คือเคล็ดลับของการมีชีวิตที่นมัสการ การทำทุกสิ่งเหมือนกับทำถวายแด่พระเยซู ในพระคัมภีร์ฉบับ The Message นะคะ ได้อธิบายไว้ว่า ใช้เวลาในทุกวันของท่าน กิจวัตรประจำวัน การนอนหลับ การกิน การไปทำงาน และการดำเนินชีวิตรอบๆตัวท่าน ให้สิ่งเหล่านี้วางลงต่อหน้าพระเจ้า เป็นดั่งเครื่องบูชาถวายพระองค์ ในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 การทำงานเป็นการนมัสการเมื่อท่านอุทิศให้กับพระเจ้า และทำด้วยการรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ เวลาที่ผู้ชายตกหลุมรักภรรยาของเขา เขาคิดถึงเธอตลอดเวลา ไม่ว่าจะทานอาหารเช้า ขับรถไปโรงเรียน เข้าชั้นเรียน รอในแถวที่ตลาด เวลาเติมน้ำมัน เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้ เขามักจะพูดกับตัวเองเกี่ยวกับเธอ และคิดเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เขาชอบเกี่ยวกับเธอ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับเธอ แม้เขาจะอาศัยอยู่ห่างไกลจากเธอหลายไมล์ หรืออยู่คนละมหาวิทยาลัยกัน โดยการคิดถึงเธอบ่อยๆ เขาก็ดำรงอยู่ในความรักของเธอ นี่คือสิ่งที่การนมัสการที่แท้จริงควรเป็น ก็คือการตกหลุมรักองค์พระเยซูค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเป็นคนหนึ่งที่จะตกหลุมรักพระเยซูในทุกๆเวลา และขอให้สิ่งที่ลูกทำทุกอย่างนั้นเป็นที่ถวายแด่พระสิริของพระองค์ เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ